อ่า เริ่มทำนะครับ ข้อโจทย์ข้อสามก็คือวงนี้วงจรแบบขนานสูตรวงจรขนานก็คือเศษหนึ่งส่วน อาร์ ที ครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม อันนี้มันขนานกันอยู่เราก็ทำทำอันนี้ใส่วงเล็บไปก่อน โอเคเอ้ยไม่ต้องเลย ก็หาต้องหาแทนค่าเลยนะครับเศษหนึ่งส่วน อาร์ ที เท่ากับเศษหนึ่งส่วน หก บวกเศษหนึ่งส่วนแปด บวกเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าหาคารอนอเท่ากับ สามส่วนยี่สิบสี่ บวก กับ สี่ส่วนยี่สิบสี่ บวกกับสิบสองส่วนยี่สิบสี่ครับ ก็ได้เท่ากับสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ เราจะหา อาร์ ที แล้วก็พลิกค่ากลับไปเป็น อาร์ ที เท่ากับยี่สิบสี่ส่วน สิบเก้าเท่ากับ หนึ่งจุดสองหกครับ